นัตตี้เพิ่งรายงานเสร็จเมื่อกี้นี้นัตตี้อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ปรากฏว่าโดรนปริศนาขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ไล่ยิงเลย
ใช่
อ่ะดูนะฮะนี่คือด่วนเลยนะฮะ
มีเสียงปืน ค่ะ
อ่ะเปิดเปิด
ทางเดียวกันทางเดียวกัน
ครับนี่คือล่าสุดเลย
ใช่ล่าสุดเลยค่ะ
หลังจากเจอโดรนปริศนาขึ้นที่บุรีรัมย์เนี่ยนะฮะนัตตี้อยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยนะฮะและเพิ่งยิงกันเมื่อสักครู่นี้เลยเอาตัดสัญญาณสดไปที่นัตตี้หน่อยนะฮะเอาเชิญเอาเจาะขึ้นมาเลย
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่หลังจากที่ทีมข่าวของเราได้รายงานสดในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับต้องบอกว่าหลังจากที่ทีมข่าวมีการรายงานสดไปนะครับก็มีเสียงของ เสียงของคล้ายๆอาวุธปืนนะครับดังขึ้นจำนวนหลายนัดนะครับก่อนที่ทีมข่าวจะมีการตรวจสอบกับโรงพักในพื้นที่จนทราบว่าเป็นเสียงของทางชุดชรบนะครับมีการยิงสกัดอาวุธ มีการยิงสกัดนะครับวัตถุคล้ายโดรนนะครับที่ลอยขึ้นมาในเหนือท้องฟ้าในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ขอให้สัมภาษณ์เนาะแต่ว่าให้เป็นข้อมูลนะครับบอกว่ามีโดรนเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์จริงๆนะครับเจ้าที่จึงมีการใช้อาวุธยิงสกัดไปนะครับตอนนี้นะครับทางตำรวจอยู่ระหว่างสอบถามข้อมูลกับชุดชรบนะครับที่อยู่ในพื้นที่ว่าโดรนดังกล่าวเนี่ยมาจากทิศทางไหนแล้วก็หลังจากที่มีการยิงสกัดเนี่ยโดรนไปในทิศทางไหนต่อไปนะครับตอนนี้นะครับความปลอดภัยของในพื้นที่ของบุรีรัมย์นะครับเจ้าที่มีการเข้มงวดเจ้าที่ทุกฝ่ายทุกหมู่บ้านอย่างอย่างหนาแน่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ความปลอดภัยเป็นหลักแล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอีกนาทีข้างหน้าหรือไม่นะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เราติดตามหลังจากที่เมื่อสิบนาทีที่ผ่านมาเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะครับหลังจากที่ทีมข่าวได้รายงานสดไปก่อนที่จะมีเสียงเจ้าหน้าที่ยิงสกัดก่อนหน้านี้นะครับก็มีเหตุการณ์ในพื้นที่ของหมู่บ้านใน ติดชายแดนแห่งหนึ่งนะครับที่เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็มีอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่เห็นวัตถุวัตถุคล้ายโดรนนะครับมีการบินเหนือท้องฟ้าอีกเช่นเดียวกันครับซึ่งตอนนี้นะครับบุรีรัมย์ถึงแม้ว่าจะไม่มีเหตุปะทะแต่อย่างใดนะครับแต่ชาวบ้านก็เป็นห่วงในเรื่องของโดรนที่คาดว่าจะมีการสอดแนมมาจากฝั่งประเทศกัมพูชาหรือไม่นะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆในตอนนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณผู้ชมได้มีการ
รายงานสดจากน้องนัตตี้นะฮะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขอกลับไปที่คลิปหน่อยเพราะว่าตอนนี้นัตตี้เขายืนอยู่ในจุดที่ปลอดภัยกลับไปที่ภาพแล้วเปิดเสียงขึ้นข้อมูลห้ามบินโดรนที่วันนี้ประกาศแล้วกองบินพลเรือนแล้วล่าสุดเนี่ยเอาจริงเดี๋ยวมันจะมีหลักฐานอีกเรากำลังรอตัดต่อภาพอยู่นะฮะตัดต่อภาพในที่นี้คือเขาส่งภาพมาบางจุดอาจจะต้องเซ็นเซอร์
ค่ะ
เอ๊ะรู้สึกมันจะมีภาพข้อมูลที่ทางฝ่ายกราฟิกเขาทำอ่ะที่ใส่จังหวัดเอาไว้ด้วยอันนี้ขึ้นจังหวัดไหม มันจะมีอีกอันหนึ่งทีมงานที่ใส่จังหวัดเอาไว้ไปหาดูหน่อยเนี่ยนะฮะ ที่จะบอกว่าห้ามห้ามบินโดรนจังหวัดไหนแล้วปรากฏว่าล่าสุดนี่คือบุรีรัมย์
ค่ะ
ขณะนี้กำลังเปิดปฏิบัติการยิงโดรนปริศนาแล้วนัตตี้เพิ่งแจ้งเข้ามาว่ามีอีกหมู่บ้านหนึ่งอีกเจอโดรน
ใช่ค่ะ
นี่ยังไม่นับรวมข้อมูลเนี่ยนะฮะที่ผู้สื่อข่าวหลายๆสำนักกำลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าคืนนี้มีโดรนเหมือนกับเป็นโดรนปริศนา
อืม ค่ะ
โผล่ตามจุดในจังหวัดอื่นๆอีกเนี่ยนะฮะโผล่ในจังหวัดอื่นๆอีกแต่ทั้งหมดผมยังบอกจังหวัดไม่ได้
อืม
เนื่องจากเราต้องรอหลักฐานก่อน
ค่ะ
อะไรเม
ห้ามบินโดรนทั่วประเทศค่ะ
อ่ะก็ใช่ไงมันมีจังหวัดไง
อืม ค่ะ
อันนี้มันขึ้นจอเมื่อกี้ไม่มีจังหวัด มันจะมีประกาศทีมงานเปิดประกาศหน่อยของกทพอ่ะมันจะมีประกาศที่เขาทำขึ้นมาของรัฐบาลไทยคู่ฟ้า แม่ทีมงานผมนี่ก็จำอะไรไม่ค่อยได้เลยเนี่ยนะฮะ
อืม
เนี่ยฮะของไทยไม่ใช่ตัวนี้เม
อ้าว
ของไทยคู่ฟ้าเขาใส่จังหวัดมา เนี่ยฮะ ย้ำนี่คือที่บุรีรัมย์ นี่ฮะ และเดี๋ยวจะมีเรื่องด่วนยิ่งกว่านี้อีกคืนนี้
ค่ะ
นี่คงไม่ต้องนอนอีกแล้วมั้งคืนนี้ไม่เป็นไรเพื่อประเทศไทยทำยังไงก็ได้ให้เขมรมันหยุดสักทีเนี่ยนะฮะ บางคนถึงขนาดบอกเอาสักทีดีไหมแต่เราทำอย่างนั้นไม่ได้นะคือมันต้องเปิดก่อนแล้วเราถึงจัดการถูกไหมฮะ
อืม
เจอไหมครับ ของกองบินพลเรือนเพจไทยคู่ฟ้าฮะที่อยู่ในบทช่วงลุยชนข่าวช่วงหนึ่ง เออตัวนี้ฮะที่เขาใส่จังหวัด นี่ น้องส้มก็บอกว่าที่ อุบล เหมือนกับโดรนโผล่ขึ้นมาอีก
ใช่เมื่อช่วงสองทุ่มครึ่งค่ะเห็นน้องอ่า
อ่ะ เดี๋ยวน้องเขาจะรายงาน
ค่ะ
สองทุ่มครึ่งพร้อมแล้วนะเกิดอะไรขึ้นวันนี้อ้าวไปที่น้องส้มวิภาวันครับ
คุณผู้ชมคะสถานการณ์ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเรียกได้ว่าเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติทำให้ชาวบ้านเริ่มคลายความกังวลและเข้าพักที่อยู่อาศัยแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนยังคงไม่ไว้วางใจกับสถานการณ์ค่ะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเราได้ไปสำรวจความเป็นอยู่ในหมู่บ้านโดยพบว่าบรรยากาศยังคงเป็นไปด้วยความเงียบเหงาพบประชาชนเพียงแค่ส่วนน้อย สี่ถึงห้า หลังคาเรือนโดยเรายังได้พบกับกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ได้กลับเข้ามาพักอาศัยเป็นวันแรกกำลังจับกลุ่มพูดคุยกันบริเวณร้านค้าชุมชนรวมถึงกำลังนั่งทำเมนูอาหารเพื่อตั้งวงกินข้าวร่วมกันอีกด้วยโดยทุกคนบอกกับทีมข่าวว่าดีใจที่ได้กลับมาแต่ยังคงไม่ไว้วางใจกับทางฝั่งกัมพูชาทีมข่าวของเรายังได้พูดคุยกับนางสาวสุภาวดีบุญลืออายุ ยี่สิบสาม ปีชาวบ้านในพื้นที่เธอบอกกับเราว่าเธอได้กลับเข้ามาพักอาศัยในหมู่บ้านเป็นคืนแรกโดยพบว่าบรรยากาศวันนี้ยังคงเงียบเหงาเพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงหวาดกลัวว่าทางฝั่งกัมพูชาจะมีการยิงกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้งโดยก่อนหน้านี้ตนเองได้อพยพไปอาศัยอยู่ที่บังเกอร์แห่งหนึ่งและเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ไม่ยอมอพยพออกจากหมู่บ้านแต่ตนเองก็อยู่ในที่ปลอดภัยเสมอโดยยอมรับส่วนตัวว่าก็กลัวตายเช่นเดียวกันแต่ตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านได้มีการอนุญาตให้ประชาชนเริ่มทยอยกลับเข้ามาที่พักตามปกติแต่ยังคงต้องรอเฝ้าสังเกตการหากมีประกาศแจ้งเตือนให้รีบหลบเข้าบังเกอร์ทันทีและเธอยืนยันว่าแม้สถานการณ์สงบตนก็ไม่เชื่อว่ากัมพูชาจะหยุดยิงเพราะอาจจะเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็ได้เราไปฟังเสียงคุณสุภาวดีกันค่ะ
ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
อยู่ในบังเกอร์ค่ะหลุมหลบภัยข้างวัดแล้วก็ เขาก็มีอพยพไปทางเมืองบ้างแต่ว่าพวกหนูก็ดื้อหน่อยหนีทหารหลบอยู่ใต้สะพานนี่แหละค่ะตามหมู่บ้าน
แต่ก็ไม่ได้เข้ามาหลบในพื้นที่
ใช่ค่ะกลัวเหมือนกันกลัวตายเขาก็ให้กลับมาได้ค่ะกลับมาอยู่บ้านได้ตามปกติแต่ว่าก็ให้ให้ฟังว่าถ้าเกิดว่ามีประกาศหรือว่าอะไรให้เข้าบังเกอร์อย่างเดียวเลยเข้าไปหลบในบังเกอร์ด้วยกันอย่างเงี้ยถ้าเขายิงมาเราจะได้ยินเสียงชัดเจนเลยค่ะก็คือถ้าเงียบมาแล้วหนึ่งวันนี้ไม่มีอะไรก็หนูก็เริ่มสบายใจหน่อยก็ได้แต่เฝ้าระวังแล้วก็ดูแลคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะมีอะไรก็ให้บอกกันแล้วก็วิ่งเข้าไปอยู่ในหลุมหลบภัยของเราก็วันนี้ก็ชัดเจนแล้วค่ะพวกทหารพวกตำรวจเขามากันมาเหมือนกับว่ามาตรวจสอบระเบิดแต่ละจุดแล้วก็ทำลายเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยไทยบ้านก็เลย สบายใจ
ขณะเดียวกันเรายังพบว่าชาวบ้านยังมีคงผวาและหวาดกลัวว่าจะมีโดรนสอดแนมเข้ามาในพื้นที่อำเภอน้ำยืนทำให้วันนี้เรายังได้พูดคุยกับนายอาทิตย์บุษบานายอำเภอน้ำยืนเผยว่าขณะนี้ยังคงมีมาตรการคุมเข้มเหมือนเดิมโดยสถานการณ์ในพื้นที่ก็ยังคงมีความเบาบางอยู่อย่างไรก็ตามยังคงประกาศขอความร่วมมือจากประชาชนให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยหรือศูนย์พักพิงต่างๆตามแผนที่ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการกำหนดเอาไว้จนกว่าจะได้รับข้อมูลข่าวสารจากทางหน่วยงานราชการซึ่งหากทางอำเภอน้ำยืนได้รับคำสั่งว่ามีความปลอดภัยแล้วจะสามารถกลับเข้าพื้นที่ได้ก็จะแจ้งผ่านทางผู้นำชุมชนให้สื่อสารกับประชาชนในพื้นที่ทันทีส่วนในเรื่องของโดรนต้องสงสัยทางอำเภอก็ได้มีการวางมาตรการทั้งตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในการออกลาดตระเวนดูพื้นที่ทุกคืนโดยทางเจ้าหน้าที่พยายามที่จะหาว่าจุดที่ผู้บังคับโดรนอยู่ตรงไหนใครเข้ามาดำเนินการในพื้นที่ทุกวันเราลองไปฟังเสียงนายอาทิตย์บุษบาในอำเภอน้ำยืนกันค่ะ
ก็ยังเหมือนเดิมครับในช่วงนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์ในพื้นที่ก็ยังมีความเปราะบางอยู่ นะครับในสถานการณ์ที่ที่ยังเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเราก็ ยังคงประกาศขอความร่วมมือนะครับ ให้ยังอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยในศูนย์พักพิงตามแผนพิทักษ์พื้นที่เขตหลังที่เราได้กำหนดไว้ นะครับจนกว่าจะได้ รับข้อมูลข่าวสารจากทางราชการนะครับโดย กลไกของอำเภอถ้าได้รับสั่งว่าให้มีการ มีความปลอดภัยแล้วให้ขับเข้าพื้นที่เราก็จะแจ้งผ่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านได้สื่อสารกับพี่น้องที่ที่อยู่ในศูนย์พักพิงนะขณะนี้ก็ยังเข้มข้นที่ที่อยากจะขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อนช่วงนี้นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะเดียวกันเมื่อช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ ที่ผ่านมาขณะที่ทีมข่าวกำลังพูดคุยอยู่กับทางอำเภอน้ำยืนพบว่าได้มีโดรนต้องสงสัยเข้ามาในบริเวณพื้นที่แห่งหนึ่งแต่ทางนายอำเภอยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นโดรนของทางฝั่งกัมพูชาหรือไม่อย่างไรก็ตามในค่ำคืนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังมีการเฝ้าระวังเข้มงวดอยู่เสมอและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้ผมเห็นเพจข่าวหลายๆเพจกำลังพูดถึงเรื่องโดรน
ค่ะ
เยอะมากเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกถ้าเป็นของน้องนัตตี้ก็คือที่จังหวัด
ใช่ค่ะ อืม บุรีรัมย์
บุรีรัมย์แล้วก็ของน้องส้มก็คือที่จังหวัดอุบลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สองจุดคืนนี้ที่เจอโดรนปริศนาเนี่ยนะฮะ